ารบ่ม น้อยนานะครับไว้กิน หรือไว้ทานนะครับ นี่ก็ซื้อเขาก็หลายบาทนะครับเนาะ
โลละ 50โลละ40-50
หลายบาทอยู่นะครับ โลสี่ น้อยนานะครับเนาะเต็มเลยครับ เต็มต้นเลยนะครับผม นะครับบ่มไว้ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วครับเนี่ย มันแก่แล้วนะครับผม แก่แล้ว ผู้สนับสนุนนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยรับประทานหน่อยนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาทำไอ้ เก็บขี้เหล็กมาไว้ทำแกงกินครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับพี่เอ๋ยนะครับผมยามเย็นนะอากาศยามเย็น วันนี้ก็ฝนก็อึมครึมนะครับเนาะ จะลืมนิดหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาจากชัยภูมินะครับเนาะ
ต้มปลา แล้วก็
ยามเย็นครับว่างๆครับผม ขี้เหล็กครับไปเก็บมานะครับเนาะ แล้วก็ไปเก็บน้อยหนามานะครับรับประทานหน่อยนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาทำไอ้ เก็บขี้เหล็กมาไว้ทำแกงกินครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับพี่ทุกก็น่ากินหน่อยใช่ไหมเรา โอเคจ้าขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับผมวันหยุด เลิกงานก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ แปรงซักผ้าหรือยาไอแปรงสีฟันเนาะที่เราทิ้งแล้ว ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ามีแมงเข้ามาอยู่เยอะเลย หรือเพี้ยนะครับเนาะ เพี้ยหรือไรที่รับชมนะครับ หลานสาวอยู่ข้างในจ้า ผู้สนับสนุนนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับทุกท่านเลย ครับเต็มต้นเลยนะครับถ้าเก็บไม่ทันหัวจะไม่ทันกระลอก เพียบเลย ปีนี้ถือว่าได้กินมากเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็ขอ ทำความสะอาดเปลือกเขานะ น้อยหนานะครับเนาะเต็มเลยครับ เต็มต้นเลยนะครับผม นะครับบ่มไว้ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วครับเนี่ย มันแก่แล้วนะครับผม แก่แล้วที่รับชมนะครับ หลานสาวอยู่ข้างในจ้ารับประทานหน่อยนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาทำไอ้ เก็บขี้เหล็กมาไว้ทำแกงกินครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับพี่แปรงซักผ้าหรือยาไอแปรงสีฟันเนาะที่เราทิ้งแล้ว ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ามีแมงเข้ามาอยู่เยอะเลย หรือเพี้ยนะครับเนาะ เพี้ยหรือไร
ต้มปลา แล้วก็
ยามเย็นครับว่างๆครับผม ขี้เหล็กครับไปเก็บมานะครับเนาะ แล้วก็ไปเก็บน้อยหนามานะครับไรขาวนะครับเนาะเต็มเลยครับ เวลามันสุกเราจะได้นะที่รับชมนะครับ หลานสาวอยู่ข้างในจ้า15โลละ50แล้วเลยใช่ เริ่มแพงแล้วนะครับเนาะ แล้วตาแยะแล้วนะครับ ผมลูกใหญ่มากเลย
เห็นลูกใหญ่ข้างบน
เนี่ยครับ
อ๋อนั่น
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
มันขายได้แล้วนะโลละ 50ไม่ค่อย
ขอขอบคุณนะครับที่รับชมขอขอบคุณ15โลละ50แล้วเลยใช่ เริ่มแพงแล้วนะครับเนาะ การบ่ม น้อยนานะครับไว้กิน หรือไว้ทานนะครับ นี่ก็ซื้อเขาก็หลายบาทนะครับเนาะ
โลละ 50
หลายบาทอยู่นะครับ
โลละ45
โลสี่ตานบ่ม น้อยนานะครับไว้กิน หรือไว้ทานนะครับ นี่ก็ซื้อเขาก็หลายบาทนะครับเนาะ
โลละ
หลายบาทอยู่นะครับ
โลละ45
โลสี่ ผู้สนับสนุนนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับทุกท่านเลย15โลละ50แล้วเลยใช่ เริ่มแพงแล้วนะครับเนาะ นี่ ครับเต็มต้นเลยนะครับถ้าเก็บไม่ทันกัวจะไม่ทันกระลอก เพียบเลย มันมีก็ตัดได้นานหน่อยนะครับเนาะมันไม่มีเราก็ ธรรมดา เอาไว้แบบมีเวลาจริงๆ หรือวันหยุดนะครับเนาะ โอเคครับผมวันนี้ก็จะทำมันมีก็ตัดได้นานหน่อยนะครับเนาะมันไม่มีเราก็ ธรรมดา เอาไว้แบบมีเวลาจริงๆ หรือวันหยุดนะครับเนาะ โอเคครับผมวันนี้ก็จะทำ ผู้สนับสนุนนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยตาแยะแล้วนะครับ ผมลูกใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่ข้างบน
เนี่ยครับ
อ๋อ
โอ้โห
มันขายได้แล้วนะโลละ 50
ยอดสุดยอด ขอขอบคุณนะครับที่รับชมขอขอบคุณแปรงซักผ้าหรือยาไอแปรงสีฟันเนาะที่เราทิ้งแล้ว ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ามีแมงเข้ามาอยู่เยอะเลย หรือเพี้ยนะครับเนาะ เพี้ยหรือไร ผู้สนับสนุนนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับผมยามเย็นนะอากาศยามเย็น วันนี้ก็ฝนก็อึมครึมนะครับเนาะ ละลืมนิดหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาจากชัยภูมินะครับเนาะตาแยะแล้วนะครับ ผมลูกใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่ข้างบน
เนี่ยครับ
อ๋อ
โอ้โห
มันขายได้แล้วนะโลละ 50
ยอดสุดยอด ขอขอบคุณนะครับที่รับชมขอขอบคุณ ครับเต็มต้นเลยนะครับถ้าเก็บไม่ทันกัวจะไม่ทันกระลอก เพียบเลย เลยนะครับผมยามเย็นนะอากาศยามเย็น วันนี้ก็ฝนก็อึมครึมนะครับเนาะ ละลืมนิดหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาจากชัยภูมินะครับเนาะ ปีนี้ถือว่าได้กินมากเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็ขอ ทำความสะอาดเปลือกเขานะ น้อยหนานะครับเนาะเต็มเลยครับ เต็มต้นเลยนะครับผม นะครับบ่มไว้ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วครับเนี่ย มันแก่แล้วนะครับผม แก่แล้วทุกก็น่ากินหน่อยใช่ไหมเรา โอเคจ้าขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณครับผมวันหยุด เลิกงานก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ปีนี้ถือว่าได้กินมากเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็ขอ ทำความสะอาดเปลือกเขานะก่อนนะครับเนาะ แปรงมาถูนะครับเนาะ แปรงมาถูทำความสะอาดก่อน ครับมันจะได้น่ารับประทานครับ เพื่อนเวลาตามันเยอะแล้วครับผมมันแก่แล้ว ไม่เกิน2 วันก็สุกแล้วครับผมได้กินตลอด เพียบเลยนะครับเพื่อน มันก็จะนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวหาที่รับชมนะครับหลานสาวอยู่ข้างในจ้าปีนี้ถือว่าได้กินมากเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ขอ ทำความสะอาดเปลือกเขานะปีนี้ถือว่าได้กินมากเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ขอ ทำความสะอาดเปลือกเขานะ15 โลละ50แล้วเลยใช่ เริ่มแพงแล้วนะครับเนาะ ที่รับชมนะครับหลานสาวอยู่ข้างในจ้า ครับเต็มต้นเลยนะครับถ้าเก็บไม่ทันกัวจะไม่ทันกระลอก เพียบเลย เลยนะครับผมยามเย็นนะอากาศยามเย็นวันนี้ก็ฝนก็อึมครึมนะครับเนาะ ละลืมนิดหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาจากชัยภูมินะครับเนาะ รับชม ก็ประมาณนี้ครับยามหยุด ถ้าฝนไม่ตกบางที ก็หาตัดหญ้าตามทาง <laughs> นะครับแล้วแต่น้ำมันมีไม่มี แปรงซักผ้าหรือยาไอแปรงสีฟันเนาะที่เราทิ้งแล้ว ทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามีแมงเข้ามาอยู่เยอะเลยหรือเพี้ยนะครับเนาะ เพี้ยหรือไร
ต้มปลา แล้วก็
ยามเย็นครับว่างๆครับผม ขี้เหล็กครับไปเก็บมานะครับเนาะ แล้วก็ไปเก็บน้อยหนามานะครับ
ต้มปลา แล้วก็
ยามเย็นครับว่างๆครับผม ขี้เหล็กครับไปเก็บมานะครับเนาะ แล้วก็ไปเก็บน้อยหนามานะครับมารับประทานหน่อยนะครับต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็มาทำไอ้ เก็บขี้เหล็กมาไว้ทำแกงกินครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับพี่ปีนี้ถือว่าได้กินมากเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ขอ ทำความสะอาดเปลือกเขานะก่อนนะครับเนาะ แปรงมาถูนะครับเนาะ แปรงมาถูทำความสะอาดก่อน ครับมันจะได้น่ารับประทานครับ เพื่อนเนาะเวลา แล้วก็เลิกงานครับเสร็จงานแล้วก็ย้ำวางกับประมาณนี้ครับเนาะไปหาเก็บ น้อยหนามาบ่มไว้นะครับเนาะ แป๊บเดียวก็บ่มก่อนนะครับเนาะ แปรงมาถูนะครับเนาะ แปรงมาถูทำความสะอาดก่อน ครับมันจะได้น่ารับประทานครับ เพื่อนเนาะเวลา
ต้มปลา แล้วก็
ยามเย็นครับว่างๆครับผม ขี้เหล็กครับไปเก็บมานะครับเนาะ แล้วก็ไปเก็บน้อยหนามานะครับวันนี้ ครับเต็มต้นเลยนะครับถ้าเก็บไม่ทันกัวจะไม่ทันกระลอก เพียบเลย รับประทานหน่อยนะครับต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็มาทำไอ้ เก็บขี้เหล็กมาไว้ทำแกงกินครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับพี่ปีนี้ถือว่าได้กินมากเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ขอ ทำความสะอาดเปลือกเขานะรับประทานหน่อยนะครับต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็มาทำไอ้ เก็บขี้เหล็กมาไว้ทำแกงกินครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับพี่เอ๋ยนะครับผมยามเย็นนะอากาศยามเย็นวันนี้ก็ฝนก็อึมครึมนะครับเนาะ อย่าลืมนิดหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาจากชัยภูมินะครับเนาะเอ๋ยนะครับผมยามเย็นนะอากาศยามเย็นวันนี้ก็ฝนก็อึมครึมนะครับเนาะ อย่าลืมนิดหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาจากชัยภูมินะครับเนาะแล้วตาแยะแล้วนะครับผมลูกใหญ่มากเลย
เห็นลูกใหญ่ข้างบน
เนี่ยครับ
อ๋อนั่น
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
มันขายได้นะน่าโลละ 50 ก็ยัง
ขอขอบคุณนะครับที่รับชมขอขอบคุณรับประทานหน่อยนะครับต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็มาทำไอ้ เก็บขี้เหล็กมาไว้ทำแกงกินครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับพี่